จำจี้ ผลไม้ แตงไทยแตงกวา ขนุนน้อยหน่า พุทรามังคุด
ละมุดลำไย มะเฟือง มะไฟ มะกรูด มะนาว มะพร้าวส้มโอ
ฟักแฟงแตงโม ชัยโยโหฮิว
สวัสดีค่ะเด็ก
ๆพบกับ teacher สายรุ้งค่ะ
teacher แพรค่ะ ในสัปดาห์ที่
12 ค่ะ
ว้าว teacher สายรุ้ง วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย
โอ้ร่มรื่นต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
สวนผลไม้ค่ะ teacher แพร
ว้าวสวนผลไม้นี่เองมีผลไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ
ตื่นเต้นจังเลย
วันนี้ teacher สายรุ้งจะพาเด็กๆมาทำอะไรที่สวนผลไม้คะ
ก็ teacher สายรุ้งชอบทานผลไม้ค่ะ teacher แพรชอบทานไหมคะ
ชอบทานค่ะ ผลไม้ที่ teacher แพรชอบทานก็คือเงาะค่ะ
ส่วน teacher สายรุ้งชอบทานแอปเปิลค่ะแล้วเด็กๆชอบทานผลไม้ไหมคะ ถ้าชอบทานวันนี้ teacher จะพาทุกคนนะคะ ไปเก็บผลไม้ในสวนค่ะ teacher แพร
ดีใจมากเลยค่ะ ที่จะได้ไปสวนผลไม้ค่ะ
งั้นเราเตรียมตะกร้ากันเลยดีกว่าไหมคะไปเก็บผลไม้พร้อมๆกันเลยค่ะทุกคน ไปกันเลยค่ะ โอ้โหผลไม้
teacher สายรุ้งเรามาถึงสวนผลไม้กันแล้วค่ะ
โหผลไม้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ teacher แพร
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
อันนี้คือต้นแอปเปิลค่ะแอปเปิลมี1เท่ากับ1ค่ะ
ค่ะส่วนทางฝั่งนี้ค่ะ ต้นส้มค่ะเด็กๆ มีส้ม 1 2 เท่ากับ 2 ผลค่ะ
ค่ะ
อุ้ย teacher แพรคะอุ้ยต้นมะม่วงค่ะ
ค่ะ
มีมะม่วงกี่ผลนะ1 2 3 3 ผลค่ะ
ค่ะ teacher สายรุ้งคะอันนี้คือต้นเชอร์รี่ค่ะ เชอร์รี่มี 1 2 3 4 มี 4 ผลค่ะ teacher สายรุ้งคะมาเลยค่ะ teacher สายรุ้งคะอันนี้คือต้นอะไรคะ
โอ้ต้นนี้เขาเรียกว่าอะโวคาโดค่ะเด็ก
ๆอะโวคาโดมี 1 2 3 4 5 5 ผลค่ะ
ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือเลมอนค่ะเด็กๆ มานับเลมอนพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 6 ผลค่ะ
ค่ะ teacher สายรุ้งเราเดินมาถึงตรงนี้แล้ว คือสวนอะไรบ้างคะ
โอ้โห ตรงนี้นะคะ มีทั้งแคนตาลูปแล้วก็มีทั้งองุ่นเลยค่ะ teacher
แคนตาลูปก็มี 1 2 3 4 5 6 7 มี 7 ผลค่ะ
โอ้ฝั่งนี้ค่ะ teacher มีองุ่นค่ะ มีองุ่นทั้งหมดกี่พวงนะ1 2 3 4 5 6 7 8 มี 8 พวงค่ะเด็กๆ
ค่ะค่ะ
โอ้โหตอนนี้ต้นเตี้ยๆตรงนี้มีทั้งสับปะรดแล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ
เต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามานับสับปะรดกันนะคะ
ค่ะ
นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ค่ะ สับปะรดมี 9 ผลค่ะ
ส่วนตรงนี้สตรอเบอรี่ค่ะ มีทั้งหมดกี่ผลนะ
ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีทั้งหมด 10 ผลค่ะ โอ้โห วันนี้ได้ผลไม้เยอะแยะเต็มตะกร้าไปหมดเลยค่ะ
ใช่แล้ว teacher สายรุ้งวันนี้เราไปเก็บผลไม้มาให้เด็กๆแล้ว บทเรียนของเราวันนี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ วันนี้ teacher สายรุ้งก็จะพาเด็กๆนะคะ ฝึกอ่านเขียนเรียนรู้ตัวเลข 3 ไทยค่ะเด็กๆ เลข 3 แบบนี้นะคะเด็กๆ
ค่ะ
คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเขียนมาพร้อมกันเลยค่ะ
นับแอปเปิลได้ 1 2 3 เท่ากับเลข 3 อาราบิก และเลข 3 ไทยแบบนี้ค่ะ
การบ้านสุดสัปดาห์นี้นะคะ มีใบงาน 3 ใบนะคะเด็กๆ ตามใบงานนี้เลยนะคะเด็กๆ
สุดท้ายนี้เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนจำนวนนับเลขไทย1ถึง10 กันด้วยนะคะ
ค่ะและสำหรับวันนี้เราก็ไปเก็บผลไม้กันมาเยอะแยะเลยนะคะ เด็กๆ
ค่ะ
เด็กๆอย่าลืมทานผลไม้เยอะๆนะคะ เพราะว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเด็กๆ
ค่ะ
คลิปนี้ต้องลาเด็กๆไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ